สวัสดีวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็ปล่อยเครื่องตัดหญ้ามีชีวิตนะครับออกมาเล็มหญ้าครับ สัปดาห์สองสัปดาห์ปล่อยครั้งครับ มาแล้วครับ เครื่องตัดหญ้าเรานะครับ ชุดนี้แค่เจ็ดแปดสิบตัวนะครับ เนื้อไก่ต๊อกครับ ไก่งวงครับ ห่านครับ ไก่แจ้ครับ ไก่ชน เครื่องตัดหญ้าแล้วครับ ลุยครับ อีกส่วนหนึ่งก็ขังไว้เป็นล็อกๆนะครับ เราจะกั้นเป็นล็อกๆครับ ไม่ให้เขาเกี่ยวข้องกันนะครับ ครับ เครื่องตัดหญ้าแล้วนะครับ พื้นที่แคบๆครับ แต่เราปล่อยสัปดาห์ บางครั้งหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้ง บางทีก็สองสัปดาห์หนึ่งครั้งนะครับ เฉพาะจุดนี้นะครับ อีกจุดอื่นก็ทยอยปล่อยเป็นล็อกๆนะครับ ให้เขามาเล็มนะครับ แล้วก็ให้หญ้าเขาแตกยอดใหม่นะครับ ตัวนี้เราก็จะให้ปุ๋ยหมักนะครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่ครับ ให้หญ้านะครับ ให้หญ้าเขาแทงยอดใหม่ครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฟาร์มมังกรแก้วแอสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ